นายสุริยะวรรณ รวิวรรณผู้อำนวยการสำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกรุงเทพมหานครได้เปิดเผยถึงความคืบหน้าการกู้ซากอาคารซึ่งวันนี้นะคะลดระดับความสูงของซากอาคารอยู่ในระดับเดียวกันทั้งโซน A และ D และโซน B และ C อยู่ที่ประมาณ สี่จุดห้า เมตรเป็นไปตามแผนการกู้ซากอาคารค่ะส่วนต่อไปจะเป็นชั้นที่หนึ่งและชั้นใต้ดินซึ่งคาดการณ์ว่าจะกู้ซากอาคารถึงชั้นที่หนึ่งในสิ้นเดือนเมษายนนี้ ในส่วนของการค้นหาผู้สูญหายวันนี้พบผู้ติดค้างเพิ่มเติมสามรายและชิ้นส่วนอีกสามเคสนะคะพบนาฬิกาข้อมืออีกหนึ่งชิ้นในบริเวณที่คาดว่าจะเป็นบันไดหนีไฟค่ะ ทั้งนี้จะค้นหาร่างผู้สูญหายให้ได้ทุกร่างจะไม่ให้มีร่างตกค้างในอาคารวันนี้ถ้าเปิดหน้างานแล้วค้นหาเพิ่มคาดว่าจะพบผู้สูญหายที่ตกค้างเพิ่มเติมอีก การทำงานเช้าวันนี้นะคะมีการปรับแผนงานเพิ่มต่อเนื่องเพื่อความสะดวกในการขนย้ายซากอาคารรวมไปถึงการค้นหาผู้สูญหายด้วยนอกจากนี้ยังต้องแจ้งเตือนเจ้าหน้าที่ในการปฏิบัติงานเพราะว่าช่วงนี้สภาพอากาศร้อนจัดแล้วก็มีแดดแรงนะคะทั้งยังมีฝุ่น พี เอ็ม ด้วยก็ต้องป้องกันและเฝ้าระวังอยู่ตลอดการปฏิบัติงานเพื่อไม่ให้ได้รับอันตรายด้วยในส่วนของเจ้าหน้าที่ผู้เสียสละทุกๆท่านเลยค่ะส่วนยอดผู้เสียชีวิตอยู่ที่หกสิบรายวันนี้นะคะระหว่างการติดตามอยู่ที่สามสิบสี่รายค่ะ